ครับ อันนี้เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูแสงของ ไฟเลี้ยวกันนะครับ นะครับ ถ้าเราใช้เป็นสีส้มอย่างนี้บางทีถ้ากรอบมันแตกหรือว่ากรอบมัน สีไม่นี้นะครับ มันก็จะทำให้ไฟเลี้ยวเราเป็นสีมาตรฐานอยู่นะครับ เป็นสีส้มครับ อันนี้จะมาทดสอบไฟท้ายกันนะครับ ก็จะมี2ขั้วอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแตะทีละขั้ว นี่นะครับ ดูตรงกลาง ตรงกลางก็ติด โอเคนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ ไฟเบรกจะแจ้งขึ้น นะครับ ก็คือเพิ่มความสว่างมากครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาทดสอบหลอดไฟหน้ามอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะเป็น ขั้วอย่างนี้นะครับ โอเค มี2ขั้วเหมือนกัน นะครับ ไฟหน้าก็จะ ต้องจับกาวไว้ก่อนครับ โอ้โห สว่าง สว่างมาก ไอ้หลอดไฟนี่สว่างจริงครับ แสบตาเลยถ้ามอง